بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته คืนนี้จะเริ่มต้นด้วยกับการอ่านตัฟซีรอธิบายสุเราะห์อัลฟะลักและก็อันนาสซึ่งทั้งสองเป็นสุเราะห์มักกียะห์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานในขณะที่นบีอยู่ในนครมักกะฮ์ จุดยืนของอิบนุมัสอูดเกี่ยวกับอัลมุอาวะสตัยน์ก็คือสุเราะห์อัลฟะลักและก็อันนาส อิหม่ามอะห์มัดบันทึกโดยซิรบินฮุบัยช์กล่าวว่าอุบัยบินกะบบอกเขาว่าอิบนุมัสอูดไม่ได้บันทึกอัลมุอาวะสตัยน์ในมุศฮับของเขาสำนวนในอัลกุรอานอุบัยกล่าวว่าฉันขอยืนยันว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกแก่ฉันว่าญิบรีลอะลัยฮิสสลามได้กล่าวแก่ท่านว่ากุลอาอูซุบิร็อบบิลฟะลักจงกล่าวเถิดข้าพระองค์ขอความคุ้มครองต่อพระเจ้าแห่งรุ่งอรุณฉันจึงกล่าวมันญิบรีลได้กล่าวอีกว่า กุลอาอูซุบิร็อบบินนาสจงกล่าวเถิดข้าพระองค์ขอความคุ้มครองต่อพระเจ้าแห่งมนุษยชาติฉันก็ได้กล่าวมันดังนั้นเราจึงกล่าวสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวรายงานโดยบันทึกโดยอิหม่ามอะห์มัด ความประเสริฐของสุเราะห์อัลฟะลักและอันนาส อิหม่ามมุสลิมได้บันทึกในหนังสือซอฮีฮ์ของท่านว่าอุกบะห์บินอามีรได้กล่าวว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าอัลัมตะรอายาตินอุนซิลัตฮาซิฮิลไลละตะลัมยุรมิสลุฮุนนะกัตกุลอาอูซุบิร็อบบิลฟะลักวะกุลอาอูซุบิร็อบบินนาสท่านรู้หรือไม่ว่ามีอายะห์ได้ได้ถูกประทานลงมาแก่ฉันในคืนนี้ซึ่งไม่เคยมีเช่นนั้นมาก่อนนั่นก็คือสุเราะห์กุลอาอูซุบิร็อบบิลฟะลักจงกล่าวเถิดข้าพระองค์ขอความคุ้มครองต่อพระเจ้าแห่งรุ่นอรุณและกุลอาอูซุบิร็อบบินนาสจงกล่าวเถิดข้าพระองค์ขอความคุ้มครองต่อพระเจ้าแห่งมนุษยชาติหะดีษนี้ยังบันทึกยังได้บันทึกโดยอะห์มัดอัตติรมิซีและอันนะซาอีอัตติรมิซีกล่าวว่าเป็นหะดีษฮัสซันซอฮีฮ์ อีกสายรายงานหนึ่งของหะดีษนี้อิหม่ามอะห์มัดบันทึกจากอุกบะห์บินอามิรซึ่งกล่าวว่าขณะที่ฉันกำลังจูงสัตว์พาหนะนำทางท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมณทางหนึ่งในเส้นทางต่างๆนั้นท่านได้กล่าวแก่ฉันว่าโอ้อุกบะห์เจ้าจะไม่ขี่หรือฉันกลัวว่าอาจเป็นการฝ่าฝืนถ้าไม่ขี่สัตว์พาหนะท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงลงจากพาหนะและฉันก็ขี่แทนสักพักหนึ่งแล้วจึงสลับ ก็ให้ท่านขี่อีกครั้งจากนั้นท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าโอ้อุกบะห์เอาไหมฉันจะสอนเจ้าสองซูเราะห์ซึ่งเป็นซูเราะห์ที่ดีที่สุดที่ผู้คนจะได้อ่านฉันกล่าวว่าแน่นอนครับโอ้ท่านรอซูลุลลอฮ์ท่านจึงสอนให้ฉันอ่านกุลอาอูซุบิร็อบบิลฟะลักจงกล่าวเถิดข้าพระองค์ขอความคุ้มครองต่อเจ้าเพราะพระเจ้าแห่งรุ่นอรุณและกุลอาอูซุบิร็อบบินนาสจงกล่าวเถิดข้าพระองค์ขอความคุ้มครองต่อพระเจ้าแห่งมนุษยชาติจากนั้นได้มีได้มีการอิกอมะห์เพื่อทำละหมาดและท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ขยับขึ้นไปนำละหมาดและได้อ่านซูเราะห์ทั้งสองในการละหมาดจากนั้น หลังละหมาดเสร็จท่านได้เดินผ่านฉันและกล่าวว่าเจ้าเห็นแล้วใช่ไหมโอ้ โอ้อุกอยบเจ้าจงอ่านมันทั้งสองทุกครั้งที่เจ้าเข้านอนและทุกครั้งที่เจ้าตื่นเนี่ยท่านนบีบอกเนี่ยก็คือซูเราะซูเราะห์สองเนี่ยกุลอาอูซุบิลฟะลักกุลอาอูซุบินนัสเนี่ยเป็นซูเราะห์ที่ที่สำคัญมากๆนบีสอนให้เราเนี่ยคือได้อ่านก่อนนอนทุกคืนรวมทั้งซูเราะห์กุลกุลอาอูซุกุลฮุวัลลอฮุอะฮัดด้วยนะอีกสายรายงานหนึ่งของหะดีษนี้อันนะซาอีบันทึกจากอุกบะห์บินอามิรว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าอินนันนัสลัมยะตะอัซซูบิมิสลิฮะซัยน์กุลอาอูซุบิลฟะลักกุลอาอูซุบินนัส แท้จริงแล้วไม่มีสิ่งใดที่มนุษย์จะขอความคุ้มครองจากอัลลอฮ์ดีไปกว่าการอ่านสองสิ่งนี้นั่นก็คือซูเราะห์กุลอาอูซุบิลฟะลักและกุลอาอูซุบิร็อบบินนัส
ตากินอะไรตาตากินอะไร
เนี่ย อีกนี่นะอีกสายรายงานหนึ่งของหะดีษนี้อันนะซาอีบันทึกว่าอุกบะห์บินอามิรได้กล่าวว่าครั้งหนึ่งฉันกำลังเดินทางกับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจากนั้นท่านก็กล่าวว่าโอ้อุกบะห์จงกล่าวเถิดฉันตอบว่าจะให้ฉันกล่าวอะไรหรือท่านนิ่งเงียบครู่หนึ่งและท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็กล่าวว่าจงกล่าวเถิดฉันตอบว่าจะให้ฉันกล่าวอะไรหรือโอ้ท่านรอซูลุลลอฮ์ท่านจึงกล่าวว่ากุลอาอูซุบิลฟะลักจงกล่าวเถิด ข้าพระองค์ขอความคุ้มครองต่อพระเจ้าแห่งรุ่งอรุณฉันจึงอ่านซูเราะห์ดังกล่าวจนจบแล้วท่านก็กล่าวอีกว่าจงกล่าวเถิดฉันตอบว่าจะให้ฉันกล่าวอะไรอีกหรือท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านจึงกล่าวว่ากุลอาอูซุบิรบินนัสฉันจึงอ่านซูเราะห์ดังกล่าวจนจบจากนั้นท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้กล่าวว่าไม่มีการดุอาหรือการขอความคุ้มครองจากอัลลอฮ์ที่คนหนึ่งคนหนึ่งจะขอสิ่งที่ดีเทียบเท่าการอ่านซูเราะห์ทั้งสองนี้ ในอีกหะดีษบันทึกโดยอันนะซาอีจากอิบนุอิบนุอบีอัลจุฮานีกล่าวว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าโอ้อิบนุฮะบีสฉันจะแนะนำเจ้าหรือบอกเจ้าเกี่ยวกับสิ่งที่ดีที่สุดที่บรรดาผู้แสวงหาความคุ้มครองในการแสวงหาความคุ้มครองเขาตอบว่าแน่นอนครับโอ้ท่านรอซูลุลลอฮ์ท่านรอซูลุลลอฮ์จึงกล่าวว่าจงกล่าวเถิดกุลอาอูซุบิร็อบบิลฟะลักและกุลอาอูซุบิร็อบบินนัสอิหม่ามมาลิกบันทึกจากอาอิชะห์ว่าเมื่อใดก็ตามที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมป่วย ท่านจะอ่านเนี่ยสองซูเราะห์นี้และเป่าในอุ้งมือทั้งสองป่วยปุ๊บแล้วก็เป่าในอุ้งมือทั้งสองและแต่เมื่ออาการป่วยของท่านรุนแรงขึ้นฉันจะเป็นผู้อ่านซูเราะห์มุตะมุตะเอามุตะเอาวะซะตัยใส่มือของท่านแล้วจับมือของท่านลูบลูบตัวท่านเพื่อให้ได้รับความบารอกะฮ์จากซูเราะห์นี้หรือของมือท่านอัลบุคอรีอบูดาวุดอันนาซาอีและอิบนุมะญะฮ์ต่างมีบันทึกหะดีษ ต่างก็มีบันทึกหะดีษนี้ มีรายงานจากอบูซะอีดว่าท่านรอซูลุลลอฮ์มักจะขอความคุ้มครองให้พ้นจากสายตาที่ชั่วร้ายของยินและมนุษย์แต่เมื่อมุอาวะซะตัยประทานลงมาท่านก็จะใช้ซูเราะห์นี้เพื่อป้องกันและทิ้งสิ่งอื่นบันทึกโดยติรมิซีอันนะซาอีโดยได้มีว่าเป็นหะดีษฮะซันซอฮีฮ์เนี่ยก็คือว่า ความสำคัญของซูเราะห์นี้ฮามีฮามีได้ไหม ซูเราะห์นี้นบีกำชับเลยว่าให้เราอ่านให้เราอ่านก่อนนอน ก่อนนอนทุกครั้งเพื่ออะไรนะปกป้องสิ่งที่ชั่วร้ายและอีกอย่างหนึ่งนบีมีแบบอย่างก็คือว่าตอนที่นบีนั้นป่วยถูกไหมนบีจะอ่านสองซูเราะห์นี้กุลอาอูซุบิลฟะลักจนจบแล้วก็กุลอาอูซุบินนัสจนจบเนี่ยแล้วก็เป่าอยู่ที่มือที่อุ้งมือของนบีแล้วก็ลูบไปที่ตัว บางครั้งถ้าเราแบบป่วยเนี่ยเราก็ต้องทำตามแบบอย่างของท่านนบีนะครับก็ประมาณนี้นะครับคืนนี้ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์